สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแก๊งสี่โมงเย็นอยู่กับผมธนะชัย ณ นคร
ดิฉันพรรณรุ้ง คุ้มพงษ์พันธ์ค่ะ
ครับเรามาเกาะติดกับภาวะตลาดหุ้นไทยกันนะครับ
ตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันนี้ค่ะ ปิดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดเก้าห้า จุด ลดลงไป เจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุด หรือ ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท การซื้อขายหุ้นช่วงเช้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะคะ ทำจุดสูงสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า จุด และแตะจุดต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสามจุดห้าแปด จุดค่ะ
ครับในช่วงของภาคบ่ายดัชนียังคงมีการปรับตัวลงไปต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลงไปต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก จุดนะครับหรือปรับตัวลงมา สิบหก จุดส่วนล่าสุดนั้นดัชนีก็มีการปรับตัวขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า จุดนะครับปรับลดช่วงช่วงที่มีการปรับลดลงไปนะครับผมลงมาเหลือ สิบสามจุดห้าศูนย์ จุดมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสี่พัน เก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทนะครับล่าสุดนะครับผมปัจจัยหลักๆนะครับยังคงมาจากเรื่องของต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความคาดหวังของวัคซีนโควิด
อืม
สิบเก้า นะครับที่ ที่คือที่ผิดหวังอ่ะนะครับผมแล้วก็มาตรการเยียวยาเศรษฐกิจของประเทศสหรัฐด้วยนะครับที่ยังคงต้องรอความชัดเจนอยู่นะครับผมขณะที่เรื่องของการชุมนุมการเมืองใน
ค่ะ
ในประเทศตอนนี้นะครับผมก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ยังคงต้องติดตามกันอยู่ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
สำหรับ แนวรับแนวต้านนะครับในช่วงภาคบ่ายก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ จุดนะครับผมตอนนี้ก็ หลุดจุดแนวรับมาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้สามารถที่จะปิดเหนือ หนึ่งสองสามศูนย์ ได้ก็อาจจะพอเป็นเซนติเมนต์ที่ดีได้
อืม
นะครับผมขณะที่ในส่วนของแนวต้านนั้นนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งสองห้าศูนย์ จุดนะครับผมแหมต้องต้องติดตามมาดูนะครับผมเพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยตอนนี้ดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยนะครับก็ปรับตัวไปเล็กน้อยประมาณ สิบสาม จุด
ใช่ค่ะ
นะครับผม ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหุ้นเอเชียกัน หุ้นเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะปรับลดลงนะครับก็มาจากเรื่องของความคาดหวังเรื่องของโควิด วัคซีนโควิดนะครับที่มีลดลงนะครับ นี่เก็บประเทศญี่ปุ่นนะครับปิดตลาดปรับตัวลงมา เก้าสิบหก จุด เกาหลีนะครับปรับตัวลงมา สิบเก้า จุด ไต้หวันลงมา เจ็ดสิบเจ็ด จุดนะครับฮั่งเส็งฮ่องกงปิดบวกขึ้นมาได้ สองร้อยยี่สิบแปด จุดขณะที่เศษไทม์สิงคโปร์ปิดบวกเอ่อยังไม่ได้ปิดนะครับบวกขึ้นมาได้ สี่จุดหกศูนย์ จุด ส่วนมาเลเซียลบไป หกจุดเจ็ดแปด จุดเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตประเทศจีนปิดบวกขึ้นมาได้ สี่จุดหนึ่งแปด จุดฟิลิปปินส์นะครับลงไป สามสิบเก้า จุดเวียดนามลงบวกเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ จุดแล้วก็อินโดนีเซียติดลบลงไป หนึ่งจุดเจ็ดสี่ จุดนะครับ
มาดูกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดแล้วก็ดันดัชนีกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่หลักทรัพย์ที่มีส่วนในการกดดัชนีมากที่สุดห้าอันดับแรกของภาคเช้าค่ะ อันดับที่หนึ่ง ซี พี โอ ค่ะ ลดลงมา เจ็ดสิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหกหนึ่ง จุด อันดับที่สอง เอส ซี ซี ค่ะ ลดลงมา ห้า บาท ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดห้าห้า จุด อันดับที่สาม ซี บี จี ลดลงมา สี่บาท ห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดสี่หนึ่ง จุด อันดับที่สี่ ซี พี เอ็น ลดลงมา หนึ่ง บาท ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดสี่หนึ่ง จุด และอันดับที่ห้า เอส ซี บี ลดลงมา หนึ่งบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดสามเก้า จุดค่ะ
ซี พี โอ ล่าสุด ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับก็เท่ากับปิด เอ่อดีเท่ากับปิดตลาดภาคเช้าพอดีนะครับผมก็ราคาหุ้นวันนี้ปรับลงมานะครับก็อาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของที่นายกรัฐมนตรีประกาศว่าอาจจะมีการใช้มาตรการเคอร์ฟิวนะครับผมก็อาจจะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของ
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับส่วน เอส ซี ซี ตอนนี้ สามร้อยสามสิบห้า บาทนะครับนอกนั้นหุ้นทุกตัวนะครับก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับโดยเฉพาะหุ้นที่เกี่ยวกับทางด้านค้าปลีกนะครับโดยเฉพาะหุ้นเครื่องดื่มนะครับก็กลัวว่ามาตรการเคอร์ฟิวอาจจะทำให้ยอดขายนั้นปรับลดลงนะครับผม
ค่ะ มาดูหลักทรัพย์ที่มีส่วนในการดันดัชนีกันบ้างนะคะห้าอันดับแรกของภาคเช้าค่ะ อันดับที่หนึ่ง ซี พี เอฟ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหนึ่งเก้า จุด อันดับที่สอง ทิสโก้ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สอง บาท ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหนึ่งสี่ จุด อันดับที่สาม ซี อาร์ ซี ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหนึ่งสาม จุด อันดับที่สี่ Advance ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหนึ่งสาม จุด และอันดับที่ห้า จี พี เอส ซี ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ ส่งผลต่อดัชนี ศูนย์จุดหนึ่งสอง จุดค่ะ
ซี พี เอฟ ล่าสุดนะครับต่อสู้กันระหว่าง ยี่สิบหก กับ ยี่สิบหกจุดสองห้า นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นแนวรับนะครับแล้วก็เป็น กำลังเข้ามาไล่เก็บหุ้นกันอยู่ที่กันประมาณ ยี่สิบหก ถึงถึงประมาณ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาทกันอยู่นะครับผม
ค่ะ
ส่วนทิสโก้เองนะครับตอนนี้ยังคงสามารถที่จะยืนแข็งได้แล้วก็สวนกับภาวะตลาดหลังจากที่เมื่อวานนี้แจ้งผลประกอบการออกมากำไรกว่า หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านนะครับผมดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้
อืม
Coverage Ratio หนึ่งร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ บี เอส Ratio ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ในส่วนของ ซี อาร์ ซี นะครับในวันนี้ก็ล่าสุดนะครับเมื่อเช้านะฟื้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยปรับตัวลงไปแล้วนะครับเหลือ ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับผม
มาดูหุ้นที่น่าสนใจกันเลยนะคะ ตัวแรกวันนี้ค่ะ TTW จำกัดมหาชนนะคะ หรือ TTW นั่นเอง ล่าสุดราคาหุ้น สิบสองบาท สิบ สตางค์ค่ะ ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะคะ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่วันนี้ทำจุดสูงสุดของวันอยู่ที่ สิบสองบาท สามสิบ สตางค์ แล้วก็เริ่มมีการปรับตัวลดลงมานะคะ ในเรื่องของการประเมินกำไรสุทธิไตรมาส สาม ค่ะ คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ระดับ แปดร้อยยี่สิบหก ล้านบาทนะคะ คิดเป็นการเติบโต สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว และเติบโตอีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วค่ะ มาจากส่วนแบ่งกำไรบริษัทร่วม ซี เค พี นี่แหละค่ะ ที่คาดว่าพลิกเป็นกำไรสูงมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เปรียบเทียบกับไตรมาส สอง ที่ผ่านมาที่มีบันทึกส่วนขาดทุนนะคะ ยี่สิบสี่ ล้านบาทโดยในเรื่องของประเมินนะคะว่ากำไรสุทธิไตรมาส สาม เติบโตเนี่ยมาจากปัจจัยหลักๆในสามปัจจัยด้วยกันค่ะ ปัจจัยแรกนะคะเป็นเรื่องของการคาดการณ์นะคะปริมาณจำหน่ายน้ำประปาทั้งหมดอยู่ที่ แปดสิบสอง ล้านบาทนะคะก็ถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะคะแล้วก็ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วนะคะหลักๆเนี่ยหนุนโดยพื้นที่ในส่วนของปทุมธานีแล้วก็รังสิตนะคะซึ่งสัดส่วนผู้ใช้น้ำส่วนใหญ่เนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ มาจากภาคครัวเรือนค่ะขณะที่การใช้น้ำนะคะในพื้นที่นครปฐมสมุทรสาครแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมบางปะอินเนี่ยถือว่ายังมีการชะลอตัวลงเล็กน้อยนะคะเพราะว่าภาคบางอุตสาหกรรมบางส่วนเนี่ยก็มีการปรับลดกำลังการผลิตค่ะปัจจัยที่สองนะคะเป็นในเรื่องของกำไรขั้นต้นค่ะคาดการจะอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีการปรับตัวดีขึ้นจากไตรมาสสองซึ่งอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนหนึ่งก็มาจากต้นทุนการบำรุงรักษาที่ลดลง ปัจจัยที่สามค่ะส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วม ซี เค พี คาดการจะพลิกเป็นกำไรประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาททีเดียวค่ะถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดจากไตรมาสสองที่มีการบันทึกส่วนแบ่งขาดทุนเนี่ย ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะหลังจากที่ในช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของ High Season แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำไซยบุรีเนี่ยมีการเดินเครื่องแบบเต็มกำลังการผลิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ในเรื่องของการประเมินกำไรสุทธิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดการจะอยู่ที่ระดับ สองจุดเก้าหก พันล้านบาท มาจากการปรับสมมติฐานนะคะปริมาณการจำหน่ายน้ำประปา แล้วก็ gross profit margin ค่ะที่จะมีการทรงตัวอยู่ในระดับสูง นอกจากนี้ประมาณการกำไรสุทธิปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ จะอยู่ที่ระดับ สามพันสามร้อย ล้านบาทนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวราคาหุ้นค่ะ ถือว่ามีการปรับตัวลดลงมาถือว่าค่อนข้างเป็นไปตามภาวะตลาดในช่วงของ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะดังนั้นค่ะจึงมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้นั่นเองค่ะ
ครับผมไปดูราคาเป้าหมายของ TTW กัน
ราคาเป้าหมายของ TTW ค่ะ บริษัททรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยให้คำแนะนำถือราคาเป้าหมาย สิบสี่ บาท บริษัททรัพย์ฟิลิปประเทศไทย แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย สิบสี่ บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ
ครับไปไปดูหุ้นตัวต่อไปกันเลยนะครับนั่นก็คือบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับหรือหุ้นสวัสดิ์นั่นเอง
ค่ะล่าสุดราคาหุ้น สี่สิบเจ็ดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดได้อยู่ที่ สี่สิบแปด บาทนะคะ ในเรื่องของทางผู้บริหารคาดการณ์ว่าสินเชื่อจะกลับมาเพิ่มขึ้นในช่วงของไตรมาสสาม หลังจากที่กลับมามีการเปิดโรงเรียนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยว ทำให้คาดการณ์นะคะว่าในตัวของสินเชื่อเนี่ยจะมีการกลับมาเติบโตได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วในช่วงของไตรมาสสามค่ะ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของไตรมาสสี่นั่นเองโดยคาดการณ์นะคะว่าสินเชื่อกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตค่ะจะเป็นสินเชื่อที่มีบ้านแล้วก็ที่ดินค้ำประกันนะคะโดยที่เป็นสินเชื่อที่มีผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะคะถึงปีละ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะภายใต้บริษัทลูกนะคะแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภายใต้นาโนไลเซนนะคะก็คิดได้สูงสุดประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ค่ะมีสินเชื่ออื่นๆนะคะเป็นสินเชื่อรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะคะก็มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วยเช่นเดียวกันโดยที่มีอัตราดอกเบี้ย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทางสวัสดิ์เองนะคะมีการรายงาน เอ็น พี แอล ค่ะลดลงนะคะมาอยู่ที่ สามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของไตรมาสสอง จากเดิมเนี่ย สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของไตรมาสแรกนะคะหลังจากที่รัฐมีการให้ใช้มาตรการทางบัญชีที่ผ่อนคลายลงนะคะแล้วก็ทำให้สินเชื่อที่ขอความช่วยเหลือเนี่ยไม่กลายเป็น เอ็น พี แอล ทำให้ credit cost ค่ะลดลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากในไตรมาสสองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของสินเชื่อนะคะครึ่งปีหลังคาดการณ์ว่าจะมีลักษณะที่มีการปรับตัวดีขึ้นนะคะหลังจากที่ credit cost ทั้งปีเนี่ยลดลงนะคะเหลือ หนึ่งจุดสองห้า จากเดิมประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็คาดการณ์ว่าการตั้งสำรองหนี้เสียจะลดลงด้วยนะคะลดลงจาก เก้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของไตรมาสสองจะเหลืออยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะในเรื่องของ อี พี เอส คาดการณ์จะมีการเติบโตได้นะคะก็ต่อเนื่องไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยทีเดียวแล้วก็ในเรื่องของสินเชื่อคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ ไปดูราคาเป้าหมายกันนะครับ
ราคาเป้าหมายของสวัสดิ์ค่ะ บริษัททรัพย์ทิสโก้ แนะนำถือค่ะ ราคาเป้าหมาย ห้าสิบสาม บาท บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทย แนะนำซื้อราคาเป้าหมาย หกสิบ บาทค่ะ
ครับผม มาดูหุ้นฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับเปิดตลาดมาในช่วงของบ่ายวันนี้ ปรากฏว่ามีการปรับตัวดีขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ลงมาค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะครับและของเยอรมันนะครับล่าสุดบวกอยู่เจ็ดสิบเก้าจุดนะครับ เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบเก้า จุด แล้วก็ของฝรั่งเศสนะครับ ซี ซี สี่สิบ นะครับก็บวกอยู่ประมาณสักหกสิบหกจุดได้ ตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนบวกห้าสิบห้าจุดนะครับอิตาลีบวกแปดสิบสี่จุดนะครับโปรตุเกสก็บวกสิบจุด เบลเยียมวันนี้ปรับตัวลงมานะครับ สามถึงสี่ จุดแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับบวกอยู่ประมาณสักสี่จุดนะครับภาพรวมนะครับตลาดยุโรปวันนี้ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
สดใสนะครับค่อนข้างที่สดใสพอสมควรนะครับ
อืม ค่ะ ก็นักลงทุนก็มีการทักทายกันเข้ามานะคะ คุณพัชราพรค่ะ คุณลลิตานะคะ คุณปาล์มค่ะ แล้วก็รวมถึงคุณอุ๋ยด้วยนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาเป็นประจำทุกวันเลย ขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ
ครับผม ครับขอบคุณเช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความเคลื่อนไหวของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับผม นะออกมาแล้วนะครับผม งวดรางวัลประจำวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเลขที่ออกคือสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งฟังอีกครั้งนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับส่วนเลขหน้าห้าตัวเออขอโทษนะครับเลขหน้าสามตัวนะครับผมมีสองรางวัลรางวัลแรกคือหนึ่งแปดเก้ารางวัลที่สองคือสี่หกสี่ ส่วนรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับรางวัลแรกศูนย์สี่ห้าและอีกรางวัลคือเก้าแปดศูนย์ส่วนรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ เลขที่ออกสามแปดฟังอีกครั้งนะครับ เลขที่ออกสามแปดนะครับนี่ก็เป็นผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกท่านเลยนะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ถูกรางวัล
อืม
นะครับในวันนี้นะครับผม แหมก็ ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเลขแรงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ่ะไม่ค่อยได้ตามอ่ะ
ค่ะ
นะเรื่องเรื่องหวยนะครับผม ล่าสุดนะครับ สิบหกนาฬิกาสี่นาทีนะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า จุดนะครับแหมเท่ากับตอนที่
อืม
เราเข้ารายการพอดีเลยนะครับดัชนีปรับตัวลงมาประมาณสัก สิบสาม จุดได้นะครับมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นหก พันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับวันนี้คิดว่ามูลค่าการซื้อขายไม่น่าจะมากนะครับเนื่องจากว่าติดเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับผมแล้วก็มีปัจจัยลบนะครับจากต่างประเทศเข้ามานะครับรวมถึงยังคงจับตาเกี่ยวกับเรื่องของการชุมนุมทางการเมืองด้วยนะครับผมทั้งหมดนี้คือรายการแก๊งสี่โมงเย็นนะครับวันนี้ผมแล้วก็น้องฟิล์มขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ข่าวหุ้นTV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน